ในอุเทศว่าเรากล่าวว่าเป็นอัญญาวิโมกข์ อรหัตวิโมกข์ เรียกว่าอัญญาวิโมกข์ เราขอบอกเล่าแสดงบัญญัติแต่งตั้งเปิดเผยจำแนกทำให้ตื้น ประกาศซึ่งอรหัตวิโมกข์เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าเรากล่าวว่าเป็นอัญญาวิโมกข์ ในอุเทศว่า อันเป็นเครื่องทำลายอวิชชา ความไม่รู้ในทุกข์ละถึง ลิ่มคืออวิชชา อกุศลมูลคือโมหะชื่อว่าอวิชชา คำว่า อันเป็นเครื่องทำลายอวิชชาได้แก่ เป็นเครื่องทุบต่อยเครื่องทำลายเครื่องละเครื่องสงบ เครื่องสละคืนเครื่องระงับซึ่งอวิชชาเป็นอมตะนิพพานเพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าอันเป็นเครื่องทำลายอวิชชา เพราะเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าเรากล่าวธรรมอันมีอุเบกขาและสติหมดจดดีมีความตรึกประกอบด้วยธรรมแล่นไปข้างหน้าว่าเป็นอัญญาวิโมกข์อันเป็นเครื่องทำลายอวิชชา